จัดเวทีสัมมนาก็ได้นะคะเดี๋ยวไปขึ้นเวทีสัมมนาให้
ใช่ เออจริงนะจัดเวทีสัมมนาก็ดีเหมือนกันนะจะได้แบบ
จัดเวทีสัมมนาได้นะแต่ว่าเวลาพูดต้องยอมรับความจริงให้ได้แล้วอย่าบอกว่าอันนี้พูดได้อันนี้พูดไม่ได้นะ
ใช่ใช่ คืออาจารย์มองปัญหาแบบมันเป็นปัญหาที่แบบว่าพระเนี่ยไม่ควรจะออกมาพูดอะไรแบบนี้เลยมันจะยิ่งทำให้วงคณะสงฆ์เนี่ยเกิดความเสื่อมเสีย คือมาปกป้องในสิ่งที่ไม่ควรปกป้องแล้วก็มากดดันในสิ่งที่ไม่ควรกดดันอย่างฆราวาสสอนธรรมในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีฆราวาสสอนธรรมที่ประพฤติอุบะประพฤติพรหมจรรย์นุ่งขาวห่มขาวไปอนาคามี เป็นอรหันต์แล้วสอนธรรมให้คนอื่นรู้ตามธรรมก็มีอย่างล่าสุดเนี่ยมีคนแชร์คลิปหลวงพ่ออินทวายมาให้อาจารย์แล้วหลวงพ่ออินทวายก็พูดเรื่อง ที่ในสมัยครั้งพุทธกาลฆราวาสกล่าวธรรมและพระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญอุบาสกอุบาสิกาที่พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญว่าเป็นเลิศในการแสดงธรรมก็มีไม่ใช่ไม่มีอันนี้หลวงพ่ออินทวายพูดเองแล้วอาจารย์ก็ไปสืบค้นในพระไตรปิฎกก็มีจริงๆตามหลักคำสอนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอยู่ในส่วนของอรรถกถาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกตามหลักสูตรที่คณะสงฆ์ไทยเรากำลังศึกษาอยู่สูงสุดก็คือตำราของพระไตรปิฎกซึ่งอาจารย์ก็เลยมองว่าอ้าวแล้วถ้าฆราวาสญาติโยมไม่สามารถกล่าวธรรมได้อย่างที่คุณแพรรี่บอกแล้วรัตนะห้าหาที่ยากได้ยากในโลกหนึ่งในนั้นก็คืออุบาสกอุบาสิกาที่กล่าวธรรมสอนธรรมคำถามคือการบรรลุธรรมหรือการเข้าใจธรรมหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องว่าจะต้องผ่านหลักสูตรบาลีผ่านหลักสูตรไวยากรณ์อะไรก็แล้วแต่ปริญญาเก้าประโยคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องผ่านตัวนี้ก็ได้ไม่อย่างนั้นพระตามวัดป่าวัดเขาจะสามารถบรรลุธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นจะบอกว่าฆราวาสสามารถศึกษาธรรมได้เองอย่างที่บอก พยายามในโลกเนี่ยพยายามมากเลยในประเทศไทยเราพยายามอะไรพยายามจะให้ประชาชนเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกฉบับประชาชน แต่กลับบอกว่ามาศึกษามันจะศึกษาเองเนี่ยตามหลักคำสอนเนี่ยศึกษาเองไม่ได้แล้วไม่ให้ศึกษาเองฆราวาสศึกษาเองแล้วออกมาสอนทำเองจะเป็นอันตรายกับพระศาสนา แต่กลับกลายเป็นว่าอ้าวแล้วจะมีพระไตรปิฎกไว้ทำไมถ้าพระไตรปิฎกไม่สามารถศึกษาเล่าเรียนได้ด้วยตนเองอย่างนี้จะต้องรอให้พระเนี่ยหรือเข้าหลักสูตรกระบวนการเรียนการสอนเท่านั้นคำถามคือฆราวาสญาติโยมที่ไหนจะมีเหตุปัจจัยหรือมีโอกาสในการไปศึกษาเล่าเรียนบาลีไวยากรณ์ตามหลักของมหาเถรสมาคมหรือคณะสงฆ์ไทยเนี่ยจัดตั้งไว้คำถามคือใครจะมีเวลา เพราะฆราวาสญาติโยมก็ต้องมีเวลาในการขวนขวายทำกิจการงานของตนเอาง่ายๆแค่ภาษาบาลีเรียนง่ายๆเนี่ยยังไม่สามารถมีโอกาสในการไปเรียนได้เลยแล้วอย่างนี้มาปิดกั้นโอกาสในการศึกษาธรรมะของฆราวาสซึ่งฆราวาสต้องศึกษาธรรมะเองนั่นคือประเด็นประเด็นเนี่ยทุกวันเนี่ยไปดูตามวัดวาอารามไปวัดกันไปทำอะไร สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไหว้เทพเทวาไหว้พญานาคไหว้ท้าวเวสสุวรรณไปเช่าเครื่องรางของขลังอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเต็มไปหมดเขียนยันลายมือ ลงหน้าหน้าทองเอาหน้ากากครอบเอาทองแปะหน้าแปะหอยแปะหำสารพัดพวกมึงจะแปะกันเนี่ยเต็มหน้าเต็มตาไปหมดเป็นตัวประหลาดไปแล้วน่ะ นั่นน่ะปัญหาคืออะไรปัญหาคือไปวัดแล้วไม่มีใครสอนธรรมะไปวัดแล้วไม่มีใครสอนอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดไปวัดแล้วไม่มีใครสอนคุณธรรมจริยธรรมฆราวาสก็เลยต้องอะไรกลับมาศึกษาคำสอนด้วยตัวเองเมื่อวันหนึ่งฆราวาสกลับมาศึกษาคำสอนด้วยตัวเองแล้วเขาก็รู้ตามธรรมนั้นได้เป็นประโยชน์ต่อเขาไปประโยชน์ต่อพระศาสนาอยากจะให้คนอื่นได้รู้ธรรมตามเขาปรากฏมาปิดปากเขาไม่พูดปรากฏมาบอกว่าเฮ้ยศึกษาธรรมเองไม่ได้นะถ้าศึกษาธรรมเองแบบนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายกับพระศาสนาตายห่าละว่าถ้าบอกว่าการศึกษาธรรมะเองเป็นการอันตรายต่อพระศาสนาอย่างนี้การศึกษาคำสอนและนำมาประพฤติปฏิบัติที่ตัวเองไปวิเวกหลีกเร้นตามป่าตามเขามันก็ต้องฉีกตำราหน้านี้ทิ้งออกหมดเพราะสุดท้ายแล้วเมื่อได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระพุทธเจ้าต้องวิเวกหลีกเร้นที่โน่นเรือนไม้ที่นู่นเอ้ยที่นู่นโคนไม้ที่นู่นเรือนว่างป่าเขาป่าช้าป่าชัดที่ว่าลองฟังอย่างนี้ก็ต้องฉีกตัวนี้ทิ้งหมดเพราะสุดท้ายก็ต้องไปวิเวกหลีกเร้นเพื่อใคร่ครวญตามธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยตัวเองตามหลักการปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจารย์จึงแบบโมโหมหัศจรรย์มากเลยว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ย เออ
ตลก ตลกแล้วก็แบบนี้อย่างที่หนูพูดอะที่จริงปัญหาคณะสงฆ์มันมีเยอะก็ดีแล้วจะได้หยิบยกขึ้นมาพูดกัน
อืม
อ่ะอย่างกรณีอันนึงอ่ะ มันเคยมีเคสที่มีปัญหาก็คือมีพระรูปหนึ่งนะคะเป็นพระวินยาธิการอย่างเงี้ย มีพระเป็นพระวินยาธิการมีหน้าที่คอยไปสอดส่องดูแลอาจาระของพระที่ประพฤติไม่ดีพระวินยาธิการคืออะไรถ้าเป็นสมัยพุทธกาลคือเป็นพระวินัยธรพระวินัยธรก็คือเป็นพระที่ทรงวินัยมีความรู้ข้อวัดปฏิบัติข้อวินัยข้อปฏิบัติของพระเป็นอย่างดีทรงธรรมทรงวินัยทรงธรรมเรียกว่าธรรมธรทรงวินัยเรียกว่าวินัยธรอย่างเงี้ยตัวเองเป็นพระวินยาธิการเป็นพระวินัยธร แต่ทำสิ่งที่แม้แต่เป็นคำสั่งของมหาเถรสมาคมลงมาสั่งนะมหาเถรสมาคมสั่งหลายอย่างแต่กับพระบางรูปไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ยไม่เห็นว่ามีปัญหาเช่นมหาเถรสมาคมบอกว่าพระเวลาสอนธรรมห้ามสูบบุหรี่ไม่ควรสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่มีข้อห้ามมีกฎหมายด้วยนะห้ามสูบบุหรี่ในศาสนสถานเป็นแบบอย่างเป็นเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีของพุทธบริษัทมีมติออกมาอย่างชัดเจนเลยขอให้พระให้ความร่วมมือ ยังไม่ปฏิบัติตามเลยมี มติออกมาชัดเจนว่าห้ามลงณหน้าทอง
อืม
การลงณหน้าทองการทำเสน่ห์ยาแฝดทำอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ใช่สมณวิสัยไม่ควรทำอ้างข้อ วินัยอ้างทุกกฎอ้างอะไรก็ว่าไปเป็นมติออกมาจากมหาเถรแต่พระบางรูปตัวเองเป็นถึงพระวินัยธรนะมีหน้าที่มีหน้าไม่ใช่มีหน้านะไม่ใช่มีหน้าที่นะครับมีหน้าไปตามจับพระไม่บิณฑบาตแต่ตัวเองเคยบิณฑบาตหรือเปล่าไม่รู้นะคะตัวเองตื่นเช้าบิณฑบาตหรือเปล่ายังไม่รู้แต่มีหน้าไปจับพระที่ไม่บิณฑบาตแล้วก็อยู่วัดทำอะไรไม่ทำอะไรเลยลงหน้าหน้าทองอย่างเดียวเอามือเจิมหน้าผากสีกาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นบอกว่าตัวเองเป็นพระวินัยธรแบบเนี้ยไม่เห็นเป็นความเสียหายเลยหนูงง
เออ อืม อืม อืม
อันนี้หนูพูดแล้วหนูสงสัยหนูงงว่าอย่างนี้เหรอคะท่านทำไมท่านไม่ไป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 มองว่า โดยข้อเท็จจริงอ่ะเคารพข้อเท็จจริงว่าอันไหนมันคือพยันตรายต่อพระศาสนากันแน่การที่ท่านปล่อยปละให้มีภิกษุที่ทุศีลเหล่านี้ภิกษุที่ทุศีลภิกษุที่ไม่ปฏิบัติตามข้อวัดข้อพระวินัยแบบนี้แล้วยิ่งเป็นภิกษุที่มีพรรษาเยอะๆได้รับการยกย่องชื่นชมจากผู้คนในสังคมอ่ะกลุ่มหนึ่งนะคะที่เชื่อเรื่องพวกนี้ไปทำพิธีไปทำอะไรอย่างเนี้ยจนทำให้คนเข้าใจว่าอ๋อพระทำได้แบบเนี้ย อ่ะอันไหนเป็นความเสียหายมากกว่ากันอ่ะ
อืม
หรือใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินว่าแบบไหนเสียหายแบบไหนไม่เสียหาย
อืม
งง
เนี่ยปัญหา ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือที่งงก็คือว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยพระไตรปิฎกเนี่ยไม่ว่าจะ พระพระไตรปิฎกทั้ง สี่สิบห้า เล่มมาไอ้ฉบับมหาจุฬาเนี่ยหรือจะฉบับไหนก็ตามถ้าไปตรวจสอบดูไปอ่านดูดีๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่เคยออกมาตำหนิฆราวาสญาติโยมเลยมีแต่จะตำหนิพระภิกษุสงฆ์ด้วยกันแล้วอาศัยพระภิกษุสงฆ์ในการสอนธรรมเนี่ยเพื่อสอนแก่ฆราวาสญาติโยมอีกทีหนึ่งแต่พระองค์เนี่ยจะไม่เคยไปบังคับบัญชาฆราวาสญาติโยมต้องทำอย่างนั้นฆราวาสญาติโยมต้องทำอย่างนี้ไม่มีจะสอนแก่พระ แต่ในการกลับการปัจจุบันเนี่ยมันมันจะกลายเป็นประเด็นว่าพระสงฆ์เนี่ยเริ่มกลับมา อ่าเขาเรียกอะไรนะกำหนดกฎเกณฑ์ฆราวาสอย่างเรื่องการทำบุญบ้านอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็เริ่มกำหนดกฎเกณฑ์โยมเอาตรงนี้มาสิจัดตรงนี้จุดตรงนั้นนะอ่าด้านล่างมาอะไรนะเริ่มอิติปิโสภควาโยมเตรียมสำรับข้าวมาเลยเอามาปูรอก่อนเลยเนี่ยเริ่มแบบเจ้ากี้เจ้าการถ้าเจ้ากี้เจ้าการระเบียบระแบบอะไรแบบแผนพวกนี้อาจจะไม่ได้ติดนะแต่ตอนเนี้ยเริ่มออกมาเจ้ากี้เจ้าการว่าฆราวาสควรทำแบบนี้นะฆราวาสไม่ควรทำแบบนี้นะห้ามพูดทำพระพุทธเจ้านะฉันเป็นคนมีหน้าที่ในการพูดคนเดียวต้องให้จบปริญญาเก้ามาเท่านั้นถึงจะพูดได้คนไม่จบมาห้ามพูดมันกลายเป็นแบบไปเจ้ากี้เจ้าการฆราวาสญาติโยมแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่เคยทำคือไปเจ้ากี้เจ้าการกับฆราวาสอย่างพระพุทธเจ้าบัญญัติธรรมะเนี่ยว่าจะสั่งว่าเอ้ยมารยาทในที่โคจรใช่ไหมเวลาออกไปตามสถานที่ต่างพระพุทธเจ้าเนี่ยกำหนดที่พระนะไม่ได้กำหนดโยมว่าเอ้ยโยมต้อง เวลาใส่บาตรต้องก้มลงมองต่ำนะห้ามตักบาตรด้วยอาการไม่มีไปสั่งห้ามฆราวาสไม่มีเพราะอะไรฆราวาสเป็นผู้ให้ลาภสักการะเป็นผู้ที่จะให้ข้าวให้น้ำแก่พระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสงฆ์เป็นผู้ขอแต่กลายเป็นปัจจุบันเนี่ยพระเนี่ยเหมือนมีอำนาจมากมียศถาบรรดาศักดิ์เยอะมีอำนาจเงินมากมายมหาศาลมันเลยเกิดอะไรเริ่มเกิดการเจ้ากี้เจ้าการฆราวาสต้องต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ห้ามทำอย่างนี้ใช้มติของมหาเถรออกมาบอกว่าต้องบังคับห้ามทำอันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้มันหนักมากเข้าไปอีก
แต่จริงๆสั่งไม่ได้นะคะมติมหาเถรสมาคมเนี่ยคุณจะมาสั่ง สั่งฆราวาสแม้แต่การสอนธรรมเนี่ยก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ารัฐกฎหมายรัฐธรรมนูญให้การคุ้มครองนะคะในการที่เราจะปฏิบัติตามลัทธิหรือความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย มันอันตรายนะในการที่คุณกับพยายามจะแบบออกกฎหมายหรือออกอะไรมาเพื่อแบบ เพื่อแบบมาจำกัดเสรีภาพของคนน่ะมันไม่ได้เพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันย้อนกลับไปหาพวกคุณอ่ะเหมือนคุณชอบมาอ้างเรื่องธรรมเรื่องวินัยเงี้ยถ้าเดี๋ยวเอาธรรมวินัยไปจับบ้างนะคะดิฉันว่า ดิฉันจะต้องถวายชุดขาวให้พระหลายรูปไปใส่นะคะเพราะว่าคุณก็จะอยู่ไม่ได้เพราะคุณก็รู้อยู่ว่าสิ่งที่คุณทำทำกันอยู่อ่ะมันไม่ได้สอดคล้องโดยธรรมโดยวินัย
อืม
แล้วหนูว่ารู้สึกว่าพระต้องมีลัทธิธรรมมากกว่าฆราวาสอันนี้ทำไมไม่มีลัทธิธรรมพระอยู่ได้เพราะว่ามีลัทธิธรรมนะคะทุกคนถ้าพระไม่มีลัทธิธรรมเรียกว่าพระอลัชชี
อืม
อลัชชีก็คือไม่มีความละอายไม่ไม่เห็นภัยแม้แต่โทษในเล็กน้อยก็ไม่ได้แล้วเป็นภิกษุเนี่ยต้องเห็นต้องเห็นโทษในต้องเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อยอันนี้ไม่อันนี้ไม่เห็นกันเลยหนูงงมากแล้วก็ออกมาแบบสนับสนุนกันในเรื่องที่แบบมันไม่ควรสนับสนุนน่ะ
อืม
อ่ะก็หนูถามประเด็นหัวข้อวันนี้เลยก็แล้วกันอาจารย์คิดว่าอาจารย์เป็นภัยต่อพระศาสนายังไงบ้างอ่ะอาจารย์ลองย้อนกลับไปหรือพยายามหาให้เจอได้ไหมว่า
อืม
ตอนนี้อาจารย์แบบที่มีพระ ส่วนหนึ่งเขากล่าวหาอาจารย์ว่าเป็นพยันตรายเป็นภัยต่อพระศาสนาแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าถ้ามันเป็นจริงๆอาจารย์จะเป็นภัยในด้านไหนยังไงอะ หรืออาจารย์มองเห็นโทษหรือยังที่เขาชี้ว่าอาจารย์เป็นภัยต่อ
เนี่ยภัย
<laughs> อะไร
ภัยเดียวคือกระโถนภัยเดียวคือกระโถนเออเขาบอกว่ากระโถนเนี่ยเป็นภัยแล้วคุณจะเอากระโถนตีปากตีกระบาลชาวบ้านเนี่ยเป็นภัยต่อพระศาสนาเกี้ยวกาดไม่มีสัมมาวาจาเที่ยวจับดีตีติงชาวบ้านด่าทอต่อว่าบูลลี่ชาวบ้าน
อะไรคะ
นี่เขาบอกเป็นภัยพระศาสนาไอ้บาปสิบแปดประการอาจารย์ยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำว่าบาปสิบแปดประการมีอะไรบ้างจำได้ไหมมีอะไรบ้าง
หนูอ่านอ่านมาอยู่เหมือนกันแต่ว่าหลักๆเขาก็คือพยายามจะเคลมเขาพยายามไม่อยากจะเคลมเขาพยายามจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดอ่ะมันไม่สอดคล้องโดยหลักโดยหลักธรรมที่มันแท้จริงโดยหลักธรรมที่มัน เขาเออหนูจะใช้คำว่าอะไรอ่ะเหมือนอาจารย์ศึกษาไม่หมดศึกษาแค่บาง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 ท่อนบางอันเอาเอาธรรมไปตีธรรมก็คือเลือกศึกษาแต่ไม่ได้ศึกษาทั้งหมดก็เลยเกิดความเห็นผิดก็คือความเข้าใจไม่ครบถ้วน
อืม อืม อืม
เออเอออะไรของเขานี่แหละหนูเห็นแต่ที่เขาเขียนมาทั้งหมดอะหนูเข้าใจนะว่าเขาจะอธิบาย
คือ
ยังไงก็คือหนูหนูศึกษามาหนูก็รู้ว่าสิ่งที่ท่านพูดอะมันก็มีจริงนั่นแหละแต่คำถามคือ
อืม
สิ่งที่ท่านยกมาอธิบายมันเป็นประโยชน์กับใครเช่นท่านไป support ท่านบอกว่าเออในพระไตรปิฎกมันมีพูดถึงจริงนะเรื่องไสยศาสตร์ไสยเวทมันมีเรื่องการที่ภิกษุถูกอมนุษย์เข้านู่นนี่นั่นแต่การที่อาจารย์เบียร์มาบอกว่าสิ่งพวกนี้มันไม่มีการแบบการแบบอะไรอ่ะมันหนูไม่รู้ว่าอาจารย์ไปพูดประเด็นอะไรบ้างอาจารย์อาจจะไปพูดประเด็นเรื่องไสยศาสตร์เรื่องการทรงเจ้าเข้าผีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหนูไม่รู้นะแล้วเขาก็เลยออกมา defend บอกว่าเออจริงๆในพระไตรปิฎกมันมีแล้วก็เรื่องของเรื่องอนาคตเขาก็บอกว่ามันมีในพระไตรปิฎกก็มีใช่ไหมเช่นญาณสามอปุเพนิวาสานุสติญาณจตูปปาตญาณอะไรเงี้ยพระเจ้ามีญาณเหล่านี้นะการที่อาจารย์ไปปฏิเสธว่ามันไม่มีอ่ะ มันก็คืออาจารย์ศึกษาไม่ถ่องแท้ อา <laughs> จารย์ศึกษาไม่หมดอะไรประมาณเนี้ย
อาจารย์ว่าคนที่ศึกษาไม่หมดอ่ะไม่ใช่อาจารย์น่าจะเป็นท่านนะนะ
ไว้ตายแล้ว
หรือจะเป็นคนที่พูดอ่ะเพราะอะไรเพราะศึกษาอาจารย์ไม่ดีเมื่อศึกษาอาจารย์ไม่ดีไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ใครเนกอะไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์ศึกษาธรรมะอาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีแต่ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเพราะฉะนั้นอาจารย์พูดเสมอว่าการมีโดนสิงโดนอมนุษย์สิงเนี่ยมีจริงไหมมีโดนของอะไรมีจริงไหมมีแต่อะไรไม่เกี่ยวข้องกับเราแล้วพระพุทธเจ้าบอกด้วยซ้ำไปว่าถ้าไม่ทำกรรมเรื่องนั้นมาไม่มีทางที่เราจะได้รับผลของการกระทำนั้น เนี่ยปัญหาคือใครศึกษาไม่ดีเขาศึกษาอาจารย์ไม่ดีเขาเลยไปตีความตีรวนว่าอะไรตีความตีรวนว่าอาจารย์อ่ะ ไอ้ไปตีความตีรวนว่าอาจารย์สิ่งที่พูดไปเนี่ยปฏิเสธคำสอนพระพุทธเจ้าแต่ความเป็นจริงเขาเนี่ยศึกษาอาจารย์ไม่ดีว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไว้ตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปจับให้มันดีก่อนไม่ไปเอาข้อมูลมารวมอ่ะให้มันหมดก่อนทั้งที่อาจารย์พูดทุกอย่างว่ามันมีล่าอธิบายขยายความแต่ละอย่างด้วยว่ามียังไงบ้างไม่มียังไงบ้างเนี่ยโทษของการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยไม่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมมีเจตนาเป็นเครื่องที่มีความอยากอยากอยากขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ศึกษาตัวอาจารย์ว่าพูดอะไรไว้ตั้งเยอะตั้งแยะตรงไหนบ้างว่าอาจารย์พูดว่ามีหรือไม่มียังไงไม่ศึกษาดีพอเวลาออกมาตำหนิปุ๊บอ่ะมันก็จะเกิดประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง ประเด็นมันเกิดจากตรงเนี้ยเขาก็จะหากล่าวหาอาจารย์ว่าอาจารย์อ่ะเป็นลูกศิษย์วัดนาป่าพง
อ่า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 
เป็นลูกศิษย์พุทธวจนะเป็นสายพุทธวจนะก็เลยศึกษาคำว่าศึกษาบางอย่างก็คืออาจารย์ศึกษาแค่ห้าเล่มจากพระโอษฐ์
ค่ะ
โดยไม่ไปศึกษาพระไตรปิฎกแต่เขาลืมไปว่าอาจารย์เนี่ยเคยบวชตอนอายุยี่สิบสี่เคยไปเล่าหลายรายการด้วยอาจารย์บวชพระตอนอายุยี่สิบสี่และอาจารย์เนี่ยดึงเอาพระไตรปิฎกในตู้เนี่ยออกมาอ่านหมดเลย
อืม
แล้วอาจารย์อ่านจนหมดแล้วอาจารย์ก็กลับมาพิจารณาใหม่ว่าโอ้ยมันเยอะเกินไปข้อมูลชุดข้อมูลเนี่ยแล้วไปเจอห้าเล่มจากพระโอษฐ์หลวงพ่อพุทธทาสก็เลยเอามาอ่านศึกษาเพิ่มเติมห้าเล่มอีกรอบหนึ่งเฮ้ยตัวเนี้ยมันละเอียดละออมากกว่าตัวนู้นเรารู้สึกเข้าใจมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีดีแต่รู้สึกว่าอ่านตรงเนี้ยมันเข้าใจง่ายอันนั้นน่ะมันเป็นส่วนของอธิบายขยายความพระสูตรเพิ่มเติมขึ้นไปหรือมีเนื้ออรรถเนื้อธรรมบางอย่างที่ไม่มีโดยพระสูตรแต่ก็ไม่ขัดแย้งเราก็รับไว้สอดรับเราก็รับไว้ ก็เลยมาตีโจมตีอาจารย์ว่าจะเหมือนกับวัดนาป่าพงว่าเออแบบตัดตรงนั้นออกตัดตรงนี้ออกทำให้สงฆ์แตกกันที่อาจารย์เห็นประเด็นเรื่องนี้ประเด็นเนี้ยเริ่มเข้ามาหาอาจารย์ว่าเริ่มมีคนมาโจมตีว่าอาจารย์เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยแหละผลอะไรนะผลผลิตจากวัดนาป่าพงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรไปก้าวล่วงบุคคลที่สามคนที่จะมีสิทธิ์ในการตำหนิติติงคนอื่นต้องตำหนิติติงและปฏิบัติที่ตัวเองให้ได้ก่อนคำถามคือตัวเองจะติชาวบ้านอ่าแต่ยังไม่ไปแขวะไปแขวะบุคคลที่สามไปแขวะวัดนาป่าพงไปแขวะหนังสือพุทธวจนะไปแขวะเต็มไปหมดแทนที่จะชี้โทษมาที่อาจารย์คนเดียวกลับไปแขวะใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดอย่างเงี้ย อืม
แล้วก็เป็นประเด็นน่ะที่คนหยิบยกไปที่เป็นปัญหามากก็เลยเรื่องพุทธคุณพุทธคุณน่ะเขาก็เอามาหนูทำไมหนูจะไม่รู้เรื่องประธานพระปริตที่มีอานุภาพอะไรอ่ะมันอยู่ในอรรถกถาไง
อืม
ประเรียนเก้าดิฉันก็เรียนมาไอ้เรื่องเมืองไผ่สาลีที่เกิดโรคระบาดแล้วก็ไปทำน้ำพระปริตอ่ะแต่พระพุทธเจ้าทำน้ำพระปริตด้วยอะไรด้วยการด้วยการทำสัจจกิริยา
อ๋อ ใช่ใช่ อืม
อานิสงส์ของการทำสัจจกิริยาแต่คำถามคำถามก็คือว่าทุกวันนี้ที่อ้างเรื่องพุทธานุภาพอ้างเรื่องพระปริตอะไรต่างๆที่มันมีอยู่ในคัมภีร์บางชั้นในพระไตรปิฎกเนี่ย ที่คุณอ้างมาเนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณทำกันอยู่ทุกวันนี้ไหมหนูก็เลยตั้งคำถามว่าเนี่ยอ้างกันว่าเออการสวดพระปริตเอยการปลุกเสกอะไรเอยเนี่ยมันมีพุทธคุณอยู่ในวัตถุสิ่งของเนี่ยคำถามคือสิ่งของเหล่านั้นคนได้ไปด้วยความตระหนักรู้ว่ามันมีมันมีพุทธคุณเป็นพุทธานุสติสิ่งระลึกแทนพระพุทธเจ้าหรือเห็นมันเป็นพุทธพาณิชย์หนูถามขอให้ตอบแบบชายชาติพระว่ามันเป็นพุทธพาณิชย์หรือเป็นพุทธคุณถ้าตอบไม่ได้ถอดจีวรออกเลย มันก็รู้อยู่ว่ามันเป็นพุทธพาณิชย์ถ้าพุทธคุณมึงเอาไปทิ้งโคนมะม่วงกันทำไมมึงเสกพุทธคุณใส่จตุคามกันน่ะ
ชอบคำนี้มากเลย เออ
สวดพระปริตอ่ะเสกจตุคามสวดพระปริตสวดกันเกิดหมดพระปริตอ่ะสวดทุกที่ปลุกเสกทุกอย่างสวดพระปริตหมด อ่ะแต่เวลาวัตถุมงปลุกเสกใส่วัตถุมงคลปลุกเสกใส่วัตถุมงคลหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้อ่ะมีคนประประมูลสร้างวัตถุมงคลชาวบ้านมาประมูลสร้างวัตถุมงคลพระวัดมีส่วนหัวกันรู้กันไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะแต่มันมีแน่นอนดิฉันไม่ได้เอ่ยชื่อเอารู้กัน กับไอ้คนที่หัวประมูลจัดสร้างรุ่นนั้นรุ่นนี้ทำไมเวลาสร้างพระไม่บอกว่ารุ่นพุทธคุณหนึ่งพุทธคุณสองรุ่นอรหังสัมมาไม่มีเลยน้อยมากสร้างพระกันแต่ละรุ่นรุ่นโคตรเศรษฐีโคตรมหาเฮงพุทธคุณไปสิงอยู่ตรงไหนสถิตอยู่ตรงไหน
อืม เออเออ
ได้ไปขายไม่ได้กันเอาไปทิ้งกันเอาไปวางกันเนี่ย พี่อั๋นโกเกียเคยไปเออเคยไปซื้อพระที่แบบ อะไรนะปลุกทรงปลุกเสกกันแล้วแบบแบบว่ามันมีบ้านของคนคนหนึ่งที่ก็เป็นไวยาวัจกรหรืออะไรไม่รู้อะ ล้านหนึ่งอะไปเหมามาพอขายไม่ได้เอาพุทธคุณมึงเอาพุทธคุณไปวางไว้ใต้บันไดนี่พุทธคุณมึงเหรอ มึงเอาพุทธคุณไปวางไว้ใต้บันไดเนี่ยหนูไม่ติดนะเวลาที่พระพวกนี้จะชอบยกตำรายกคัมภีร์มาอ้างว่ามันมีแบบนี้ปริตแบบนี้พุทธภาพแต่คำถามคือท่านยกมาแล้วมันสอดรับหรือมันสอดคล้องกับความเป็นจริงที่ถ้าพวกท่านทำกันอยู่ทุกวันนี้ไหมหรือที่มันปรากฏในสังคมพุทธทุกวันนี้ไหมคนที่มันแห่แหนกันไปมืดฟ้ามัวดินไปวัดเนี่ย
อืม
ไปรออยากได้วัตถุมงคลเนี่ยมันไปเพราะว่ามันเห็นว่านั่นมีพุทธคุณจริงๆไหมมันไปด้วยพุทธานุสติที่มีต่อพระพุทธเจ้าหรือเพราะว่ามันเห็นมูลค่าราคาในวัตถุสิ่งของที่อ้างว่ามีพุทธคุณมีพุทธานุภาพ
อืม อืม
เวลาพูดอะพูดกันแบบให้มีมีมีสัจจะพูดให้เคารพธรรมเคารพความจริงบ้างเถอะพระมันต้องมีความองอาจกล้าหาญนะคะ
ใช่
ถ้าท่านกล้ากับเคสแบบนี้ตั้งคำถามกับเคสแบบนี้โยมจะไม่ว่าท่านเลยเอาความรู้ที่ท่านมีที่ท่านบอกว่าที่ท่านเป็นผอ.หลักสูตรเป็นปริญญาเก้ามารับใช้พระศาสนาแล้วท่านกล้าที่จะไปออกไปปราบพวกปรำอะไรนะภาษาพระเขาเรียกว่า
อืม
พวกปรัมปวาทอะพวกปรัมปวาทีเนี่ย แบบนี้ดิฉันจะไม่ว่าเลยขอให้เก่งกับเคสที่ท่านควรเก่งบ้างเถอะดิฉันอยากเห็น
อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าพอไปเจอแบบไอ้ที่มันแบบต้นตอปัญหาที่ท่านควรจะพูดอ่ะท่านก็เป็นพระอมสากเอ้ยไม่ใช่อมภูมิซะแบบเนี้ย
อืม
แต่ที่ฆราวาสคนหนึ่งโอ้โหโชว์ภูมิใหญ่มาปุ๊บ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 อย่างนั้นอย่างนี้อรรถกถาว่าอย่างนี้พระปริตว่าอย่างนั้น
เออ
ดิฉันรู้สึกว่ามันมันมันไม่ได้ใช้ความกล้าหาญอะไรอ่ะเวลาท่านมาพูดเรื่องพวกนี้อ่ะ
เออ อืมอืม
ท่านทำแบบที่หลวงพ่อปัญญานันทะสิอ่ะถ้าท่านบอกว่าคนศึกษาไม่แตกฉานเผยแผ่ธรรมไม่ได้เนี่ยหลวงพ่อปัญญาปริญญาสี่เองอาจารย์พุทธทาสปริญญาสามเองหลวงพ่อสมภพโชติปัญโยไม่มีสักปริญญาเนี่ยหรือมีดิฉันไม่ทราบนะคะ
อืม
ทำไมเป็นที่นับถือเป็นที่พูดถึงจนถึงทุกวันนี้หลวงพ่อพยอมอีกท่านหนึ่ง
อืม
ทำไมท่านเป็นที่พูดถึงนะคะหลวงพ่อปัญญาพูดหนักกว่าอาจารย์เบียร์ไม่รู้กี่เท่าแล้วก็มีคนเคยไปถามไปดูเลยรายการอาจารย์เจิมศักดิ์ไปสัมภาษณ์หลวงพ่อปัญญาถามว่าหลวงพ่อทำไมถึงใช้คำพูดแรงๆแบบนี้หลวงพ่อพูดที่ต้องพูดแรงเพราะว่ามันจะได้มันจะได้เข้าถึงมันจะได้กระแทกใจ
อืม อืม อืม
พูดอะพูดแรงจริงแต่ว่าไม่ใช่พูดแบบว่าหนูหนูก็เลยพูดไปเมื่อวานเรื่องว่าวจีทุจริตกับมโนทุจริต ใช้คำพูดเอาโอเคพูดแรงพูดอาจจะมีเปรียบเทียบกระทบกระทั่งอาจจะมองว่าเป็นวจีทุจริตแต่ถามว่าวจีทุจริตมันจำเป็นต้องเป็นมโนทุจริตไหม
อืม
อ่ะ
ถูกต้องเลย
ไม่งั้นใน มงคลสูตรไงที่พระเจ้าพูดเรื่องความเอ็นดูบุตรของมารดาบิดามารดาบิดาบางทีสั่งสอนบุตรธิดาอาจจะเผลอใช้วจีทุจริต บางทีไล่ให้ไปตายให้ถูกควายขวิดบ้างอะไรบ้างแต่ถามว่าใจจริงๆเป็นมโนทุจริตไหมไม่ใช่ใจอาจจะแบบเอ็นดูเอื้อเฟื้อในบุตรในธิดาอยากให้ลูกให้ปลอดภัยก็เลยไม่อยากให้ลูกออกไปข้างนอกไปเจอพยันตรายก็เลยใช้คำพูดเพื่อห้ามปรามแบบเนี้ยหนูก็พูดอย่างเดียวกันอาจารย์เบียร์หนูไม่ได้ปกป้องเอาท่านจะไปหยิบประเด็นเล็กๆท่านหยิบมาไม่ว่าหรอกไอ้เรื่องวจีทุจริตแต่อย่าให้เห็นพระพูดมึงกูนะ อย่าให้เห็นพระเวลาเทศไปสอนพระด้วยกันก่อนอย่าให้เทศมึงกูก็แล้วกัน
อืม
อ่าวจีทุจริตไม่ว่าจะว่าอาจารย์เบียร์พูดวจีทุจริตใช้คำพูดต่อเตียดไม่เหมาะสมมีโทษสิบแปดประการยกมาเถอะร้อยแปดมันก็ได้บาปร้อยแปดประการพุทธคุณยังร้อยแปดเลยเอาบาปร้อยแปดประการไปเลยอาจารย์เบียร์สอนบาปร้อยแปดประการนี้ใช่ไหมว่า
เออ
ยกสิ่งยกอันเรื่องที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ ช่วยดูในสิ่งที่เขาทำด้วย ว่าไอ้วจีทุจริตของเขามันมาจากใจที่มันเป็นมโนทุจริตหรือเปล่า
อืม
เออระหว่างวจีทุจริตกับปิยวาจาเนี่ยชอบอ้างกันเหลือเกินชอบมีปิยวาจาปิยวาจาบางทีมโนทุจริตก็เยอะๆเยอะแยะไปนะคะ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะนักบวชน่ะโยมแม่โยมพ่อ เชิญนะโยมแม่นะมาตรงนี้นะเดี๋ยวอาตมาเดี๋ยวอาตมาจัดเก้าอี้ไว้นะอาตมาเตรียมไว้แล้วโยมแม่นั่งตรงนี้เลยเป็นประธานโยมแม่โยมแม่เป็นผู้มีบุญมีบุญหรือมีทรัพย์ เอาให้ชัดก่อนมีบุญหรือมีทรัพย์ถ้ากูไม่มีทรัพย์กูได้ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นบ้างได้ไหมอ่ะมันก็ไม่ให้กูไปนั่งอีก
เออ
โอ้โหลงรถมาแทบจะแบบแทบจะแบบเชื้อเชิญ ถ้าจูงมือเดินลงจากรถได้คงจูงมือเดินไปแล้วแหละ
จริงจริง
ปิยวาจาไหมปิยวาจาพูดเพราะแต่เป็นเป็นมโนสุจริตไหมไม่ใช่มโนสุจริตแบบเนี้ยก็เห็นเยอะแยะไปประทุษร้ายตระกูลประจบคฤหัสถ์
ใช่ใช่ คุณเจ้าก็มีตัดเรื่องนี้ไว้นะว่าประจบคฤหัสถ์มากอยู่กับคฤหัสถ์มากเวลามีโทษมีภัยก็ไปปกไปซุกหลังเขาให้เขาปกปักรักษาคุ้มครองไปคุกคีอยู่กับพวกฆราวาสคฤหัสถ์ที่มีอำนาจราชศักดิ์มีเงินทองเยอะแยะมากมายนั่นก็เป็นความเสื่อมของพระเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คิดจะวิพากษ์วิจารณ์พระแต่เพราะมันเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จึงเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเพื่อปกป้องหลักคำสอนพระเจ้า ปัญหาคือตอนเนี้ยคนน่ะกำลังเบี่ยงประเด็นไปในทางที่ผิด พยายามเบี่ยงประเด็นไปว่าเอ้ยทำไมพระกับฆราวาสต้องมาทะเลาะกัน พระเตือนก็ต้องควรฟังใช่เรารับฟังอยู่แล้วไม่ใช่ไม่รับฟัง แต่ท่านก็ต้องดูตามเหตุตามปัจจัยตามหลักสัจจะความจริงด้วยว่าขณะเนี้ยฆราวาสกำลังทำอะไรกัน ขณะเนี้ยเขากำลังสอนกำลังทำให้แผ่นดินทั้งประเทศไทยเนี่ยมันกระเทือนกันยังไง จากความเห็นผิดจากเดรัจฉานวิชาจากความ